ชีวิตบางครั้งก็คล้ายๆกับ เหมือนเดินอยู่บนเส้นทางของพรหมลิขิต หลังจากที่ผมจบโครงการสปจ.นครพนม แล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมนั้น ผมเกิดความรู้สึกว่า ชีวิตผมคงจะต้องเดินบนเส้นทางสายนี้ ในการที่จะสร้างสวัสดิการประกันหมู่ให้กับข้าราชการครู ผมจึงเสาะแสวงหาสถานที่ที่จะไป แต่โชคไม่ดีครับ ในภาคกลางเนี่ยผมไม่สามารถที่จะไปเปิดโครงการได้เลย พอดีบริษัทมีโครงการ ที่ ภาคอีสานบอกว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่ คุณพิชิตสนใจไหม ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีใครเคยไปขอโครงการนี้หรือไม่ แต่ผมตัดสินใจว่าไปครับ และณโอกาสนั้นผมได้มีโอกาส เดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นจังหวัดที่มี 18 อำเภอเนี่ย ผมมีความรู้สึกเลยว่ามันเป็นจังหวัดที่ใหญ่กว่าจังหวัดนครพนมอยู่ เพราะจังหวัดนครพนมมันมีอยู่เพียงประมาณ 10 กว่าอำเภอ 11 รวมบวกกิ่ง ทีนี้พอมาที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย ด้วยความที่ไม่เคยมาสัมผัสกับพื้นที่แห่งนี้มาก่อน แต่ก็มีความรู้สึกว่า ผม จะต้องขอให้ เจ้าที่เจ้าทาง ก็ไปไหว้ กรมหลวงประจักษ์บอกว่าครั้งนี้ผมมาสร้างสวัสดิการให้กับข้าราชการครูจังหวัดอุดรธานี ก็ขอให้เปิดทางและก็ได้เข้าพบกับผู้ใหญ่ และก็ได้รับความเมตตาอีก หนึ่งครั้ง เป็นครั้งประวัติศาสตร์ ที่ผมตัดสินใจ ตะเวน ไปทุกๆอำเภอ ตั้งแต่ อำเภอเมือง อำเภอหนองหาน กุมภวาปี กู่แก้ว น้ำโสม นายุง แล้วก็พิบูลรักษ์ แล้วก็ ไปอีกหลายๆอำเภอนะครับ เรียกว่าหนองวัวซอ กุดจับ สารพัดเนี่ย ผมเดินทางไปทุกแห่งทุกที่ไปสร้างสวัสดิการ ณ วันนั้นนะ ทีมงานก็ไม่เยอะ แต่ได้ ทีมงานจากสุพรรณบุรีมาช่วยกันเขาเรียกว่าลงแขก แล้วก็มาทำการประชาสัมพันธ์แต่ละอำเภอแต่ละอำเภอ หลังจากนั้นผมและทีมงาน คือเลขาก็มาวางแผนที่จะไปลงในอำเภอนั้นอำเภอนี้ แล้วก็วิ่งสับปลีกเวลา เรียกว่าตอนยุคนั้นเนี่ยตัดสินใจออกมาจากสำโรงเนี่ย เขียน ประกาศติดไว้หน้าห้องว่าไปต่างจังหวัด ทั้งทีมงาน ถ้าต้องการติดต่อให้เรียก 185787 สมัยนั้นมีโฟนลิงก์ไง 152 เรียก 185787 ก็เรียกว่า ตั้งใจว่าจะไปสำเร็จ แล้วก็เขียนกำกับไปด้วยนะครับว่าไม่สำเร็จไม่กลับ แบบนี้ก็เป็นอนุวาตมุ่งมั่นมาก ยุคนั้นเรียกว่าเป็นยุคที่เรียกว่าข้าวยากหมากแพง น้ำมันเนี่ย ตกลิตรละประมาณ 11 บาทนะครับ น้ำมันเบนซินเนี่ยตกละประมาณ 11 บาท ทุกครั้งที่เดินทางไปแต่ละอำเภอไปแต่ละอำเภอเนี่ย มีความคิดอยู่ตลอดเลยว่าโอ้โห บางแห่งเนี่ยเราไม่เคยไป แต่บางแห่งเนี่ยไปแล้วมันเหมือน มีความสวยงามเป็นวิมานเป็น เขาเรียกว่าแต่ละแห่งโดยเฉพาะที่คำชะโนด ยุคนั้นที่ผมไปคำชะโนดเนี่ย ได้เห็นต้นชะโนดเนี่ยนะเป็นต้นไม้ เรียงรายแล้วก็คล้ายๆกับพญานาคเนี่ยเคลื่อนตัวก็ไปกราบไหว้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลจิตดลใจให้ผม ทำโครงการสำเร็จได้ 30% ทุกท่านเชื่อไหม ใช้เวลาทำงานเหมือนเดิมคือประมาณ 40 กว่าวัน ตั้งแต่ ประชุมกับผู้บริหารระดับสูงระดับกลางแล้วก็ลงพื้นที่ ยัง ไปยังข้าราชการแต่ละโรงเรียนแต่ละโรงเรียน บุก ไปทั่วทีปทั่วแดน สร้างความมั่นใจให้กับ ครูบาอาจารย์ว่าผมมาทำโครงการนี้ จะเป็นโครงการที่เป็นสวัสดิการให้กับข้าราชการเรียกว่าตอนนั้น ทำทุกวัน นอนดึกทุกคืน บางคืน ออกมายืนดูชมดาวก็มีความรู้สึกว่าเรา เดินทางมาไกลเหลือเกินคิดถึงครอบครัวคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่าง เขียนกลอนขึ้นมาอีกแล้วครับ ผมเขียนกลอนขึ้นมาจากความรู้สึกที่ว่า เรามาที่นี่เพื่ออะไร กลอนบทนั้นเขียนไว้อย่างนี้ครับ ภาระงานผ่านไปใจเป็นสุข แต่ก็ทุกข์มาตั้งนานเกินขานไข ที่ทนสู้อยู่ก็ด้วยพลังใจ เป้าหมายใหญ่ที่ตั้งมั่นเกินบรรยาย เพื่อรายได้ที่มั่นคง ดำรงชีพ โควต้าบีบรัดทุกปีไม่หนีหาย สู้ครั้งนี้เพื่อชีวีที่สบาย ทุ่มสุดกายโถมสุดตัวไม่กลัวเกรง ยามเหนื่อยหนักพักผ่อนได้นอนบ้าง ใกล้สว่างก็ตื่นรับกระฉับกระเฉง ไปทุกแห่งทุกที่ ไม่มีเกรง สร้างบทเพลงแห่งชีวิตลิขิตตน หากวันนี้ยอมสบายอยู่ในห้อง ก็จะต้องใช้ชีวิตจิตสับสน ในบั้นปลายจะยากไร้ให้ยากจน ต้องอดทนยิ้มสู้อย่างผู้มีชัย ต้องอดทนยิ้มสู้อย่างผู้มีชัย ผมจบโครงการแห่งนี้ด้วยเบี้ยประกันประมาณ 1,100,000 บาท ทำให้กลายเป็น top ของโปรดิวเซอร์อีกรอบหนึ่งเรียกว่า top กันมาแบบติดๆสร้างชื่อเสียงแล้วก็บริษัทก็เชิญให้ไปบรรยายแต่ในขณะนั้นผม เริ่มไม่อยากที่จะไปบรรยายไปสร้างชื่อเสียงของตัวเองแต่กลับมองว่าตัวเองจะต้องมาสร้างผลงานให้ครบตามโควต้า 30% และก็ทำให้ข้าราชการเนี่ยได้รับสวัสดิการที่ดีและเป็นประโยชน์ ทุกท่านครับ ชีวิตของผมเนี่ยกับทีมงานเนี่ย เรียกว่าเดินทางกันมาอยู่ที่อุดรธานีเนี่ย ก็อยู่ในพื้นที่ที่ตรงแถว ซอยประชาสุขสันต์ ก็มีเด็กๆที่ไปเช่าบ้านอยู่เขาก็จะมาร้องรำทำเพลงเราก็เป็นห่วงว่ารถลาเราจะเป็นอะไรไหมก็ไปผูกมิตรผูกจิตไมตรีแต่ก็ไม่ได้ไปสนุกสนานอะไรกับพวกเขาก็เรียกว่า ทำงานทั้งกลางวันเต็มที่กลางคืนก็มาพิมพ์งานแล้วก็เตรียมงานขยาย ความคุ้มครองไปแล้วก็ทำให้ ครูบาอาจารย์เนี่ยมั่นใจและก็ยอมรับในตัวเรา อย่างไรก็ตามโครงการนี้ก็จบลงไปด้วยดีที่จังหวัดอุดรธานีทำให้ เส้นทางของเราเนี่ย ได้รับการยอมรับจากในสังคมของข้าราชการเพราะจากโครงการที่1นครพนมโครงการที่2ที่อุดรธานีทำให้เรามองว่าที่จังหวัดสกลนครที่เป็นช่วงรอยต่อเนี่ย เราน่าจะเปิดโครงการและโครงการที่นครพนมสกลนครนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับทุกท่านครับผมมั่นใจว่าท่านที่ติดตามเรื่องราวจากผมจะได้ประโยชน์ของการเรียนรู้การฝ่าฟันอุปสรรคและการทำงานเพื่อสังคมเพื่อประโยชน์ของ ข้าราชการที่ได้รับ สวัสดิการประกันหมู่ครับ ผมมารู้ความจริงนะครับทุกท่านครับ ว่าโครงการที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย มีคนเคยขอ และเขาทำไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นตอนที่โครงการนี้ตกมาอยู่ในมือผมเนี่ย ผมมีความมุ่งมั่นที่จะสร้าง ฐานลูกค้าขยายไปผมจึงทุ่มเท และก็ตั้งใจจนกระทั่ง จบโครงการนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าผมขอความช่วยเหลือจากข้าราชการครูและก็เจ้าหน้าที่ทุกแผนกว่า ถ้าโครงการนี้จะสำเร็จได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับทุกท่านจะให้โอกาสพิชิตพิษณุภูมิและต้องขอบคุณทั้งท่าน ผู้อำนวยการหัวหน้าการและก็ทุกท่านที่ช่วยเหลือผมและก็อนุเคราะห์ให้โครงการนี้สำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีจนกระทั่ง จากวันนั้นถึงวันนี้ ก็ยังเป็นสมาชิกกันอยู่ก็ดีใจที่ได้ดูแลข้าราชการครู ทั่วทั้งจังหวัดในโซนนี้นะครับก็คิดว่ามีความมุ่งมั่นใส่ใจตั้งใจบริการครับขอบคุณครับ